สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องบริบาลทิดหวยฮักกสิน Channel นะครับเด้อ ขอโทษขออภัยนะครับ แนวทางหวยรัฐบาลเวียดนามวันที่4นะครับ ที่ผมให้มานะครับ มาบนผลสรุปเลยครับ ผลสรุปออกก็คือปกติออก160พิเศษครับโทษครับ พิเศษออก160 ข้างล่าง 22ปกติก็ออก 477 บน 477 ข้างล่าง 60 นะครับ 3 ตัวก็ 833 VIP นะครับ ก็ 65 นะครับ บน 60 22 รอบพิเศษออก 60 กับ 22 ของผมไม่มีเลยนะครับ ก็ ผิด ก็ ขอโทษขออภัยอย่างแรง นะจ๊ะ รอบปกติรอบพิเศษก็ออก 477 กับ 16 ก็ให้ผิดพลาดมากกันนะครับ 833 กับ 66 833 กับ 66เลขเบิ้ลก็บ่มี65ก็บ่เข้า ขอโทษขออภัยด้วยครับ มาเลขเบิ้ลเบิ้ลก็มา22 77 33ผมมาให้นี่ครับ ผิดไปเลย ขอโทษขออภัยตามต่อครับตามต่อพี่น้อง ชีวิตนี่ วิ่งไหลตามต่อครับ ขอโทษขออภัยนะครับแนว ก่อนอื่นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างชมเพื่อความบันเทิงนะครับบ่สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันนะครับ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดกันบ้างครับผม ไม่มีใครเก่งกาจกันเกินกว่ากันหรอกครับใครที่ทำช่องแบบนี้ เพราะผมทำสูตรเดียวไม่ได้ทำหลายสูตรถ้าอาจ ก็ไม่ได้ หมายถึงเพื่อนๆนะครับขอโทษไปไม่ได้ดูถูกใครนะครับ สำหรับผมก็ขอโทษขออภัยครับ เพื่อนๆก็อย่าว่าผมเด้อ เนาะมันไม่มีใครเขา มันเป็นแค่สูตรหรือการคำนวณนะครับ เข้าบ้างหลุดบ้างนะครับเนาะ เป็นน้ำใจให้กันเสมอนะครับเด้อ แนวทางรัฐบาลนะครับ แนวทางรัฐบาล เวียดนามนะครับ สูตรมัดใจครับ สูตรมัดใจนะจ๊ะ 3น้อยเด้อ พิเศษปกติ VIP นะครับ วันจันทร์ที่5นะครับเดือนกรกฎาคมนะครับ เอาอีกแล้วเดือนกรกฎาคมนี่ เดือน7 64นะครับ ซ้ำประกอบกับห้องซะบ่3ตัวนะครับแล้ว3ตัว3ตัวนะครับ ตัว3ตัวตรงโต๊ดนะครับ ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับถ้าใครที่ชอบก็ตัดเอานะครับ581ผมชอบนะเพราะว่าหัวงูมันเข่าบานเลขที่ผมตรงตามตัวนี้ให้ได้ มันต้องมาแหละ เล่น6กับ8ครับ อย่าลืม68นะครับไปกลับครับ จับคู่กันเลย 84 83 87ครับ เด่นรอง 3ครับ 35 36 38 37 39ครับ เบิ้ลนะครับนี่เบิ้ลนะก่อนจากลานไปยาวมากแล้วคลิป ผมให้66ครับ 88 33เดี๋ยวผมไม่ว่าเดี๋ยวมันยาวเกินไปแล้วขออนุญาตนะครับ ตัวที่ผมชอบนะครับ3ตัว3ตัวถ้าใครชอบตัวไหนก็แล้วแต่นะอันนี้ก็คือส่วนตัวผมชอบนะครับ เด่น6กับ8นี่นะครับอย่าลืมนะครับ6 8ผมมัก61 64 67ครับ80 84 87ครับ เด่น3บ่ผมก็มัก35 38 37ครับ เลขเบิ้ลเนี่ยผมก็มักอยู่แล้ว ความหักของพ่อแม่ยิ่งใหญ่เสมอนะครับเด้อ ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ขอให้ครอบครัวทุกท่าน มีความสุขความเจริญนะครับเด้อขอให้ลูกเล็กเด็กหลานลูกเล็กเด็กน้อยพ่อแม่ปู่ย่าตายายทุกคนนะครับมีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ